สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับ ก็ผมตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับ ด้วยความกระหือรือร้นมากเลยนะครับ กับลูกห้าสามนะครับห้าสามกล่องเดิมห้าร้อยเมตรนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราไม่ได้มาขายอะไรหรือว่ามาไลฟ์สดขายอะไรมือสองนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ นี่ครับยังไม่หมดนะครับ อยู่ในนี้อีกบานเลยนะครับ นี่ครับ ของที่ว่าใช้ไล่รถนะครับ นี่ครับก็เป็น เวฟร้อยสิบไอนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงนะครับ เวฟร้อยสิบไอนะครับ body ร้อยสิบไอนะครับคันนี้นะครับจะไปวิ่งคลองสิบสี่นครอาสนามรัศมีนะครับคลองสิบสี่นครนายกนะครับจะเข้าเมืองกรุงครั้งแรกเลยนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์วันเสาร์แล้วนะครับเหลือเวลาอีกสองวันนะครับแต่ว่าเราเพิ่งมาทำเครื่องกันนะครับอ่าสาเหตุที่เพิ่งมาทำเครื่องนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าเรารีบทำมันนะครับเราจะปวดหัวก่อนตั้งแต่วันแรกๆเลยเราก็เลยเอาไว้ทำวันท้ายๆจะได้ปวดหัววันท้ายๆนะครับอ่าอันนี้ก็รถลูกค้านะครับมาทำนะครับก็มาวันนี้พรุ่งนี้เสร็จนะครับสองวันสามวันเต็มที่นะครับผ่าเครื่องทำใหม่หมดเลยนะครับอันนี้จูนกล่อง เอ พี ไอ ด้วยนะครับเนี่ยเรือน ซี บี ลูกห้าแปดชักยาวนะครับประเก็นตึกนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ประเก็นตึกนะครับ นี่ครับอ่าประเก็นตึกก็เดี๋ยวจูนกล่องให้นะครับอ่ากลับมาถึงห้าสามนะครับสำหรับคนที่จะทำรุ่นนี้นะครับฟังดีๆนะครับห้าสามนะครับร้อยสิบ ไอ นะครับ ห้าสามอ่าพูดถึงกติกาก่อนเลยนะครับกติกาห้าสามอ่ะมันมีไม่เยอะหรอกนะครับผมวิ่งมาเกือบจะร้อยสนามแล้วนะครับทุกวันนี้ ก็ ถ้าเป็นรถสองร้อยเมตรนะครับ น้ำหนักจะร้อย ยี่สิบห้าโลกติกาเดียวกันมีช่วงล่างเดิมกับช่วงล่างเปิดแค่นั้นเอง นะครับอ่าคร่าวๆก็คือช่วงล่างเขาเหวี่ยงเกียร์เดิมนะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แผ่นกดได้ นะครับไอตัวดันโซ่ทวารโซ่ใส่ได้เป็นบางงานนะครับบางงานมันก็ อ่าใส่แค่จุกดันโซ่เขาก็ประท้วงแล้ว ถ้าใส่จุกดันโซ่แล้วแรงขึ้นนะครับผมจะกึงจุกดันโซ่เป็นทองใส่ให้เลย <laughs> นะครับมันไม่ได้เกี่ยวความแรงนะครับมันก็แค่โซ่ตึงโซ่หย่อนแค่นั้นเองนะครับอ่าสำหรับคนที่มีฝันอยากจะทำห้าสามเหมือนผมนะคันนี้ผมทำมาห้าปีแล้วนะครับตั้งแต่ห้าสิบมิลถึงห้าสาม นะครับอ่ะช่วงล่างจบไปแล้วนะครับคลัตช์เดิมห้ามคลัตช์ละยี่สิบห้านะครับเสื้อสูบนะครับจะตีปอกก็ได้หรือใช้ปอกเดิมก็ได้นะครับห้ามเกินห้าสิบสามมิลนะครับแล้วก็วัดแค่ช่วงชักแค่นั้นเองนะครับฝาสูบก็ใช้วาล์วเดิม นะครับห้ามปาดเสื้อฝานะครับก็คือเสื้อฝาไม่ปาดนะครับจะไม่ใส่ประเก็นก็ได้จะปาดหน้าแข้งก็ปาดไปเลยนะครับไม่มีใครรู้นะครับปาดให้เนียนๆแล้วกันนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับ ก็เรือนลิ้นเร่งเดิมคว้านไปเลยนะครับจะคว้านได้ยังสี่สิบก็คว้านไปเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันใช้ไม่เยอะหรอกถ้ามันใช้เยอะมันก็ยิ่งล้อรอบนะครับส่วนท่อก็ห้ามเป็นท่อสูตรนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับก็เป็นท่อสูตรแล้วแต่ว่ายัดใส่ปลายเดิมกันนะครับก็หาวิธีทำกันเอาเองแล้วกันนะครับอันนี้ก็มาบอกกติกาคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆปั๊มติ๊กเดิมนะครับอ่าแล้วก็น้ำหนักนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโลก็คือบางรายการนะครับบางรายการก็หนึ่งร้อยยี่สิบ บางรายการก็หนึ่งร้อยสิบโล นะครับอ่าไอ้ตรงนั้นมันยังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับยังไม่ใช่ไฮไลท์เด็ดๆหรอกนะครับไฮไลท์เด็ดๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ คุณต้องมีประสบการณ์ในการทำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้นะครับแล้วดีด้วยนะครับผมบอกให้ไม่มีประสบการณ์เลยอะทำครั้งแรกดีด้วยนะครับมันจะมีไฟมีพลังนะครับจิตใจมันจะกระตือรือร้นมากนะครับผมเนี่ยนะครับกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลยฝันเห็นแต่รถนะครับ ฝันฝันฝันด้วยละเมอด้วยว่าขี่รถอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับเนี่ยตอนเช้าผมตื่นมาหกโมง นะครับผมมาก็มาจับรถสตาร์ทเครื่องขับรถแล้ว นะครับนี่ถึงแม้มันจะยังไม่แรงนะครับวันนี้นะครับแต่วันหน้าใช่ว่ามันจะไม่แรงนะครับอันนี้นะครับไปวิ่งมาล่าสุดนะครับก็ติดหนึ่งในแปดประเทศไทยนะครับอ่าแปดเซียนประเทศไทยนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดเข้าที่หนึ่งก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็เข้าไม่ยากเพราะว่าผมทำแค่สนามแรกเลยนะครับผมทำรถแค่สิบวันแล้วก็ไปแข่งเลยติดหนึ่งในห้าเลยอ่าติดหนึ่งในแปดเลย นะครับผมคันนี้ติดหนึ่งในแปดเลย ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าต้องย่นอาร์มขนาดไหนโซ่สเตอร์ใช้เบอร์อะไร นะครับไล่เอาหน้างานเลยแล้วก็แข่งเลยครับผมชงหัวฉีดเครื่องยนต์ทำแบบไหนไม่รู้เลย นะครับผมอาศัยนี่เอา อาศัยลองเอานะครับ <laughs> นี่ครับฝาสูบนะครับผมเบิกศูนย์มานะครับพันต้นๆรวมส่งนะครับเป็นฝาเบ้าตื้น นะครับฝาสูบผมเบิกมาเลยห้าฝารวมที่รถด้วยนะครับเสื้อสูบอีกห้าตัวนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่นะครับอีกตัวที่ห้าหนุนล้ออยู่นู่นหนุนพักเท้าอยู่นะครับฝาห้าอ่าฝาห้าเสื้อห้านะครับเพียงแค่นี้ท่านก็จะหมดไปหมื่นกว่าบาทแล้ว <laughs> นะครับ นี่ผมทำแบบว่า ถ้าเกิดว่ารอให้เก่งรอให้รู้ซะทุกอย่าง รอให้มีข้อมูลครบ ก็เลยไม่ได้ทำกันพอดีนะครับเพราะข้อมูลเยอะเกินนะครับผมเริ่มทำตั้งแต่ไม่มีข้อมูลเลยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยแค่สิบกว่าวันเองนะนี่ครับ จากไม่มีข้อมูลเลยทำไปทำไปนะครับแคมนี่ไม่ต้องห่วงสิบกว่าตัวนะครับดีหน่อยว่าที่ร้านเจียเองได้แล้วก็ มีเพื่อนๆจากสำนักดังๆเลย นะครับสำนักดังเลยส่งมาให้ลองส่งมาให้ใช้ส่งมาให้เทสเพื่อที่เขาจะได้เอากลับไปพัฒนาด้วยนะครับตัวไหนไม่วิ่งก็ส่งกลับไปให้เขาเจียใหม่ได้นะครับเราเสียแค่ค่าส่งห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับก็ขอบคุณสำนักนะครับ เพื่อนๆด้วยที่ส่งแคมมาให้ใช้นะครับอ่าอันนี้เป็นแค่อุปกรณ์ในเครื่องนะครับนะลูกสูบก็ห้าลูกนะครับเสื้อห้าฝาห้าลูกห้าอันนี้ลองออเดิร์ฟก่อนนะครับถ้าเอาจริงๆแล้วต้องสั่งมาอย่างละสิบนะครับอ่า ห้าสามใครว่าใช้งบน้อยนะครับผมทำหกหกนู่นนะครับ วิ่งเข้าที่หนึ่งมาห้าสนามแล้วนะครับ หมดฝาไปสามฝาเสื้อสูบไปสองตัวเองลูกสูบไปสามลูกนะครับ คาบูใบเดียวนะครับนู่นวิ่งเลยนะครับคุมผ้าเก็บอย่างดีครับรอออก รอออกสนามอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นไก่ก็ซ้อมรอออกบ่อนอย่างเดียวนะครับนี่คาบูนะครับก็ ลูกใหญ่กล่องเปิดจูนได้ทีเดียวจบนะครับอ่าอันนี้มันเป็นกล่องเดิมนะครับพิกัดกล่องเดิมแล้วเวลาไปแข่งเนี่ยใช้กล่องกลางของทางสนามอีกต่างหากนะครับไม่ได้ใช้กล่องเรานะครับทีนี้เราก็ต้อง reset ลบโค้ดให้ดีอะไรให้ดีนะครับอ่าอันนี้ก็พูดถึงฝาจานไฟนะครับฝาจานไฟเนี่ยมันก็มีผลนะครับมีผลเยอะเลยนะครับก็คืออะไร กติกาให้ใส่มัดไฟเดิม นะครับ ต้องมีมัดนะครับผมก็มีนะครับแต่ว่านี่ครับผมกึงตรงนี้ลงไปเห็นไหมเห็นไหมกึงตรงนี้ลงไปเกือบสิบมิลเลยนะครับอันนี้ฝากึง นะครับอันนี้ฝาฝาเดิมไม่กึงเห็นไหมมันจะสูงกว่ากัน นะครับนี่ ตรงนี้กับตรงนี้มันจะสูงกว่ากันนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคที่รถเชงใช้นะครับก็ลองมาใช้ดู นะครับผมนี่เห็นไหม กึงลงไปนะครับส่วนตัวนี้นะครับ เป็นฝาดีมซุปเปอร์คัพเลยดีมซุปเปอร์คัพก็จะมีมัดไฟจับตรงนี้สองรูนะครับอันนี้มีสามรูเห็นไหมอ่าผมมีไล่หมดนะครับมัดฟงมัดไฟมีเพียบนะครับ อันนี้ก็ต่อมาก็สิ่งสำคัญเลยนะครับในการไล่ห้าสามท่อกอง นะครับผมซื้อมาห้าอันใช้ไปใช้มาตัดไปเหลือแค่นี้นะครับเรือนลิ้นเร่งผมก็มีนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่ตัวเลยนะครับอ่าก็ไล่หานะครับเรื่องหัวฉีดนะครับ เรื่องสปริงวาล์วก็มีอยู่ประมาณห้าคู่นะครับอ่าอันนี้ก็เรื่องหัวฉีดนะครับ หัวฉีดนี่ผมไล่ตั้งแต่หกรูถึงสิบรูเลยเห็นไหม เห็นไหมหัวฉีดนะครับอ่าอันนี้ก็คือเราเก็บไว้ไล่รถลูกค้าได้ไล่ได้หลายรุ่นนะครับไม่จำเป็นต้องไล่รถเรานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมเคยลองมาก็คือท่อไอเสียนะครับเดี๋ยวพาไปดูท่อไอเสียนี่ นี่คือท่อไอเสียนะครับ เห็นไหม นี่ครับท่อไอเสียนะครับมีสิบกว่าใบ นะครับอยู่ในนู้นอีกนะครับแล้วก็ให้ให้พี่เขายืมไปอีกสี่ใบ นะครับอ่าตัวเองนี่ครับ ต้องใช้ท่อธรรมดาแล้วก็ ตัดท่อกรองอากาศมาสวมต่อเอาอยากได้สั้นเดี๋ยวก็ตัดอยากได้ยาวก็สวมเอาแบบนี้เลยนะครับอ่า <laughs> นี่คือเทคนิคการไล่รถของผม นะครับผมอ่าท่อครับก็มีหลายใบนะครับใบไหนปลายสั้นก็ตัดกองต่อเอาซะเลย ใบไหนมันยาวไปก็ตัดปลายทิ้งนะครับเราตัดย่นได้นะครับเพราะว่าเรามีตู้เชื่อมอาร์กอนนะครับอ่าเราเชื่อมได้นะครับผมกองนี่ก็ตัดเชื่อมซะ นี่ครับตัดเชื่อมซะโหมองครับ นึกว่าเป็นไอ้นี่เป็นอิสุอิสัยครับเนี่ยครับเชื่อมกันไปเชื่อมกันมาตัดเชื่อมตัดแล้วเชื่อมแล้วเชื่อมอีกนะครับ ก็กติกาคร่าวๆก็มีแค่นี้แหละครับ ตอนนี้น้ำหนักรถนะครับเกินอยู่สองกิโล นะครับผมก็ น่าจะเอาออกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรออกแล้วนะครับเพราะว่าคนขับผมตัวหนักนะครับอีกอย่างหนึ่งล้อหน้าผมก็ยังเป็นดิสอยู่นะครับเขาเป็นดัมกันหมดแล้วนะครับผมจะเปลี่ยนก็คงไม่ทันแล้วนะครับรอสั่งอะไหล่ก็ ฝ่ายยากึงพ่นทำสีก็หลายวันอยู่นะครับก็เดี๋ยวสนามที่สองนะครับไปอย่างนี้ก่อนสนามแรกติดหนึ่งในแปดประเทศไทยมาครับสนามสองขอให้ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนะครับ อยู่ที่สามที่สี่ก็ยังดีนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ใจร้อนนะครับเป็นแชมป์ไวเดี๋ยวเราจะเบื่ออีกนะครับเพราะว่ารถเร็วแล้วเราก็ไม่รู้จะพัฒนาอะไรไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับเคยมีมาครับ feel นี้นะครับไอตอนไม่แรงนี่ทำทุกวันตอนไม่แรงนี่ถอดแยงทุกวันนะครับตื่นแต่เช้า นะครับพอรถแรงนะครับ ได้แชมป์มานะครับโอ้ได้ถ้วยมาได้เงินรางวัลมาตื่นสายแล้วขี้เกียจแล้วนะครับเพราะว่ารถยังแรงอยู่ยังไม่มีใครแซงอะไรเงี้ยมันก็จะขี้เกียจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรถยังไม่แรงตามเพื่อนไม่ทันเนี่ยมันมีกำลังใจให้เราตื่นเช้าทุกวัน นะครับได้ไล่ได้ทำทุกวันเนี่ยผมจัดทุกวันเลยหกโมงจะทำแล้วนะครับนู่นแหละทำยันดึกเลยนะครับทำไป test ไปทำไป test ไปนะครับแล้วอยู่แถวบ้านเราจะ test ยังไงนี่ครับ อันนี้ผมก็ไป test มาแล้วนะครับอ่ะผมไป test มาเดี๋ยวให้ดูหน่อย ห้าร้อยเมตรนะครับผมไป test มาแล้วนะครับตอนเช้าไม่ต้องห่วงครับแถวนี้มีแต่นานะครับ ก็ช่วยชาวบ้านประหยัดเงินไปได้เยอะเลยเพราะปกติชาวบ้านจะต้องซื้อลูกโป่งอะ ลูกบอลนะครับมาจุดกันนะครับถุงเป็นร้อยนะครับตั้งแต่ผม test รถตอนเช้านี่นกไม่มีลงนาเลยผมเบิ้ลทีนกบินกระจายหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านเขาชอบกันนะครับเวลาทำนาแต่ถ้าไม่ใช่หน้าทำนาก็ <laughs> บางทีอาจจะ มีแจ้งเจ้าหน้าที่มาดู <laughs> นะครับ อันนี้ก็ผมวิ่งมาเห็นไหม หนึ่งรันสิบแปดสองนะครับอ่าไม่ต้องตกใจนะครับห้าร้อยเมตรนะครับผมวิ่งสิบแปดสองนะกดเข้าไปดู นี่ครับ นี่ครับเป็นไงห้าร้อยเมตร นะครับนี่ผมไม่หลอกนะครับผมไม่ขายฝันนะครับผมขายอะไหล่รถนะครับนี่ครับห้าร้อยเมตร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จี หุย เอ จี วี เก้าแปด อันนี้แบบว่าไม่ปิดบังเลยนะเพราะว่าผมขับเองนะครับผมน้ำหนักเจ็ดสิบ ก็รถเกินอยู่ประมาณ ยี่สิบกิโลนะครับอ่าเดี๋ยวให้ตัวเล็กขับรถมันก็แรงกว่านี้นะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าผมขับเองนะครับเพราะตัวขับผมมาบ่ายครับผมตอนนี้เมาน้ำท่อมอยู่นะครับ ไปดูหกสิบฟุตนะครับหกสิบฟุตนะครับ ประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับ อ่า ใช่หรือเปล่า นะครับ หกสิบฟุต นะครับ อ่าเนี่ยแหละ สองจุดเจ็ด นะครับ ผมออกตัวไม่ดีหรอก ความจริงเขาออกกันหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ อันนี้เราก็มาดูประมาณเกือบ ร้อยเมตรนะครับ อันนี้เก้าสิบเจ็ดเมตร อีกสามเมตร ก็วิ่งอยู่หกกว่านะครับ หกกว่านี่ก็ โอ้โห ร้อยเมตรนะครับ รถห้าสามก็ถือว่าเร็วนะครับ สองร้อย สองร้อยหนึ่งเมตรนะ อันนี้สองร้อยสิบเอ็ดเมตร วิ่งอยู่สิบศูนย์ งั้นก็แสดงว่าถ้าเกิดสองร้อยเมตรเนี่ย รถมันก็วิ่งอยู่ประมาณเก้ากว่านะครับ อันนี้เป็นรถยาวนะ แต่เข้าไฟสองร้อยเมตร วิ่งเก้ากว่าก็ถือว่าแรงแล้ว แรงโพดนะครับ อันนี้สี่ร้อยสิบแปดเมตรนะครับ วิ่งอยู่สิบหกวินะสี่ร้อยเมตร วิ่งอยู่สิบหกวิ สี่ร้อยสิบแปดนะ เกือบสี่ร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าเราลดมาประมาณสี่ร้อยยี่สิบรถผมก็วิ่งอยู่สิบห้ากว่านะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆในการดูนะครับ ว่าเวลาเราไล่รถอะ เราก็ใช้ตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาห้าปีแล้วนะครับ แข็งกว่าชาวบ้านเขาสิบนะครับ เดี๋ยวรอมีลูกค้านะครับ ลูกค้าก็คือนายทุนนี่แหละนะครับ เอารถมาทำแล้วก็ซื้อ G ให้ด้วยหนึ่งเครื่องนะครับ ทำห้าสาม สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ ผมก็จะเอา G ลูกค้านี่แหละมาผูกสองตัวเลย จับเทียบกันดูนะครับ ว่ามันแข็งกว่ากันเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับคนอยากทำห้าสามแข่งนะครับ หรือห้าสามดันโลนะครับ ชุดนี้เอาไปเชงหลังหนนได้นะ แต่ผมไม่สนับสนุน ถ้าจะเชงหลังหนนนะครับ จูงมือกันไปเข้าสนามนะครับ อ่า บอกกรรมการนะครับ ผมนี่ครับ ผมข้องใจมาจากข้างนอกครับผมว่ารถผมเนี่ยมันเร็วกว่าเขาครับ แต่เขาก็บอกรถเขาเร็วกว่านะครับ อะไรเงี้ย ไปบอกกรรมการได้ กรรมการไปจัดให้เลยนะครับ กี่บาทก็ว่าไปนะครับ เล่นในสนามดีกว่านะครับ แข่งเสร็จเปิดแข่งเสร็จหรือไม่โกงกันนะครับ เล่นข้างนอกแข่งเสร็จอาจจะไม่รื้อบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็แนะนำให้ไปเล่นกันในสนามดีกว่านะครับผม อ่า ทุกวันนี้ผมก็ทำรถสนามมาได้ สามสี่ ปีแล้วนะครับ ก็ทำเรื่อยๆลุยเรื่อยๆนะครับ พอวิ่งได้มันก็มีผลงานนะครับ มันก็มีงานมีอะไร เพราะว่าเราวิ่งสนามมาตรฐานอ่ะเขาเปิดอ่ะแข่งเสร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปโกงเขานะครับ วิ่งชนะมานั้นก็ไม่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ทำตามกติกานะครับ พอเราวิ่งได้เราเร็วนะครับโอ้โหลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ ก็ได้จาก เอฟ ซี นี่แหละครับมาทำนะครับนี่ครับ ผมก็ไล่ให้เห็นไล่ให้ดูนะครับ หลายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็สนามต่อไปผมจะไลฟ์สดนะครับ ในเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะตัดมาลง YouTube ช่องช่างต้อมเพชรบุรีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล ห้าสาม นะครับคร่าวๆที่ทำนะครับ อันนี้ยังทำแบบชุดน้ำจิ้มนะ ถ้าทำจริงๆนะเยอะกว่านี้อีกนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ผมเสียไปกับสิ่งที่ผมได้มาเนี่ย คืออะไรรู้ไหมผมเสียไปเนี่ยแค่เงินซื้ออะไหล่พวกเนี้ยนะครับเวลาผมทำรถทำอะไหล่ผมก็ซื้อมาทีละชิ้นทีละชิ้นซื้อมาไล่นะครับอาทิตย์หนึ่งก็ซื้อฝาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ซื้อเสื้อตัวหนึ่งนะครับซื้อมาไล่มาไล่นะครับสิ่งที่ผมเสียไปนะคือเงินเล็กน้อยแต่สิ่งที่ผมได้มาคือประสบการณ์ นะครับคือว่าผมรู้แล้วว่าใส่ตัวไหนวิ่งชุดไหนวิ่งใส่ชุดนี้กับนี่เป็นยังไงนะครับเปลี่ยนตัวนี้มาใส่นี่เป็นยังไงนะครับทีนี้ลูกค้านะครับทำรถผมก็ให้ข้อมูลได้หรือลูกค้าจะสั่งอะไรไปทำเองผมก็จัดให้แบบของผมได้เลยนะครับแล้วเวลาลูกค้าสั่งไปไม่ครบเงี้ย ขาดท่อ ขาดเรือนขาดหัวฉีดแล้วรถมันวิ่งอาการเป็นอย่างนี้ครับช่าง อ่ามันมาอย่างนี้อย่างนี้นะครับเตะเกียร์นี้จุ่มเกียร์นี้ขึ้นดีมาเตะเกียร์นี้ห้อยท้ายไม่เดินนะครับต้นหัวไม่แรง นะครับผมก็สามารถบอกได้เลยว่ารถคุณขาดอะไรใส่อะไรผิดเป็นอะไรเพราะว่าผมลองหมดแล้วนะครับตั้งแต่ วาล์วนะครับกึ่งไม่กึ่งรู port เล็ก port ใหญ่ฝาโฟอากาศนะครับเดี๋ยวให้ดูฝาโฟผมก็มีนะครับผมลองทุกแบบ นะครับผมนี่ฝาโฟนะครับนี่โฟอากาศเลยใช้คอมใช้คอมพิวเตอร์นะครับเปิด port อะ ซี เอ็น ซี อะนะครับดูดิเห็นไหม อ่าผลสุดท้ายแล้วมันก็สู้หัวมนุษย์ไม่ได้นะครับสู้การแยงของมือเราไม่ได้ นะครับเราแยงเองวิ่งดีกว่านะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวัยรุ่นห้าสามหน้าใหม่นะครับอ่าใครอยากทำรุ่นนี้นะครับทั้ง หนึ่งร้อยสิบ ไอ Super Cup นะครับสนามหนึ่งนะครับรถเกือบร้อยคันนะครับที่ผมไปมารุ่นหนึ่งสามสิบกว่าคันนะครับสามรุ่นเก้าสิบกว่าคันนะครับเกือบร้อยคัน นะครับผมก็เล่นรุ่นนี้โอกาสมีชื่อเสียงโอกาสดังเยอะกว่ารุ่นอื่น นะครับผมการันตีเลยไม่งั้นผมไม่มานั่งไล่ให้เสียเวลาให้เมื่อยอย่างนี้หรอกนะครับพอเราวิ่งได้นะครับแล้วรถรุ่นนี้เป็นรถตลาดนะครับลูกค้าก็ใช้เยอะ นะครับผม ก็ สนับสนุนเลยนะครับเล่นรุ่นนี้เพราะว่าลูกสูบไม่ใหญ่เกินไปนะครับโอกาสเสี่ยงเครื่องระเบิดไม่ค่อยมี นะครับแต่จะมีในบางกรณีที่เราเจียก้านเยอะเกินเจียลูกนะครับ เจียกระเดื่องวาล์วเยอะเกินก็พังได้นะครับอันนี้ผมไล่มานี่ ก็ทนมากรุ่นนี้นะครับแล้วก็ลงทุนน้อยที่สุดแล้วนะครับแต่มันจะเยอะไอ้ตอนเราซื้ออะไหล่นี่แหละนะครับถ้าเราปรึกษาผู้รู้หรือว่าเรามี คนให้คำปรึกษานะครับเราก็จะจัดอะไหล่ชุดเดียวเราก็ไล่หาจบเลยนะครับหมดงบไม่เยอะแล้วอะไหล่ก็ไม่แพงรุ่นนี้แต่ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมบุกเบิกให้ลูกค้าก่อนนะครับลูกค้า จะได้สั่งอะไหล่ไปดีมีคุณภาพนะครับไม่ต้องมาลองให้เสียเวลาเสียเงินแบบผมนะครับผมลองให้ก่อน นะครับเพราะว่า ผมก็เป็นโรงกลึงนะครับทำอะไหล่ทำไวนะครับแต่ถ้าลูกค้า ไล่แบบผมแบบนี้นะครับโอ้โหฝ่าจะรอปาดหัวหลบวาล์วฝาหนึ่งนี่ รอไปเถอะนะครับจิกเบ้าด้วยอะไรด้วยครับรอนานนะครับฝ่าจะได้ไล่รถก็พอดีไม่ทันแข่งนะครับอันนี้ผมก็หาให้หมดแล้วนะครับสำหรับคนที่จะทำห้าสามก็สอบถามปรึกษาได้นะครับข้อมูลมีเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงรางวัลการันตีมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ ใครอยากทำนะครับโทรปรึกษาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ